สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชนครับ อาจารย์มีแนวทางเลขวิ่งบนล่างมาให้ 1 ตัว ใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับ อาจารย์ให้ 3 มา ปรากฏว่า 3 ลงล่างครับหวยออก 17183 ก็เข้านะครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับ 16/10/64 อาจารย์ให้ 5 มานะครับ อาจารย์บอกว่า 5 มา ตัวกันของอาจารย์อาจารย์ให้กัน 0นะครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์คนโคราช ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดทิวาเป็นข้อมูลวินบน 4 ตัวครับ ทดลองสูตรใหม่งวดใหม่ของอาจารย์ที่ให้มาก็อยู่ด้านล่างสุดครับมี 6885 ครับทุกท่าน สูตรของอาจารย์ทำได้ที่ 6885 ครับ ตามนี้ครับชอบตัวไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูเนาะเป็นแนวทางทดลองสูตรใหม่ครับ แนวทางของแอดทิวา มาต่อกันที่แนวทางของแอดเฮงเฮงครับ เป็นแนวทางรอสอนอครับ เรามาดูแนวทางของอาจารย์กัน หลักร้อยครับ อาจารย์บอกว่าจับจาก 15 สูตรครับ ได้เลขเด่น 4 ตัวครับ มี 5 1 3 4 5 1 3 4 หลัก 10 ครับ จับจาก 13 สูตร ได้ตัวเด่น 5 2 3 4 ครับ 5 2 3 4 มาต่อกันที่หลักหน่วยครับ จับจาก 18 สูตรครับ ได้ตัวเด่น 2 2 6 8 1 ครับทุกท่าน 2 6 8 1 ตามนี้ครับแนวทางรอสอนออีกหนึ่งข้อมูลของแอดเฮงเฮง ส่วนข้อมูลรอสอนอสูตร 2 อาจารย์ยังไม่ได้ให้มานะครับทุกท่านครับ รอก่อนเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดวินดี้ครับ เป็นแนวทาง HTF ครับ เป็นแนวทางรอสอนอ สูตรแรกของอาจารย์ทำได้ที่ 973 ครับ 973 ใบที่ 2 97 ครับ ใบที่ 3 59 ตรงกันครับทุกท่าน 9 ตัวเดียวเนาะ ตามนี้ครับชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ แนวทางของแอดวินดี้ เอาเลขเด่นไปแล้วก็เอาข้อมูล2ตัวบนไปด้วยครับ 16/10/64 แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะมีตามนี้ครับ3ชุดที่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนก็จะมี27 27อีกแล้วครับ27 37แล้วก็87ครับทุกท่าน อีก9ชุดก็จะอยู่ด้านล่างเนาะ ชอบชุดไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ ด้านล่างจะมีห้อยท้ายอยู่2ชุดครับ79แล้วก็17อีกหนึ่งแนวทางของแอดวินดี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางมัดรวมนะครับระหว่างแนวทางรันอัพของแอดเก้นะครับ และแนวทางของอาจารย์มรกตงวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับจะเห็นว่าเข้าอยู่นะครับคุณผู้ชม117หวยออก171ก็เข้าตัวกลับนะครับงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือ คุณผู้ชมก็แคปหน้าจอนำไปขยายใหญ่ดูได้นะครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งสองมัดรวมกัน ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางมัดรวมครับระหว่างแนวทางของอาจารย์สมหมายแนวทางของอาจารย์เอทัศน์แล้วก็หลักร้อยของหนุ่มขอนแก่น งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายจะเห็นว่ามีเข้าอยู่นะครับมี117ที่เข้าครับหวยออก171เนาะ ใบใหม่งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ 16/10/64 จับได้แล้วจะได้แนวทางทั้งหมด4กลุ่มนะครับชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้ง3มัดรวมกันขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับเป็นเลขในตารางครับทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาจะเห็นว่าในตารางของอาจารย์มี17นะครับที่มา แล้วก็มี8ด้วยครับที่มาครับแต่ว่าเลขชุดของอาจารย์จับมาให้ไม่เข้านะครับหลุดไปใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น16ตรงนี้ ตามนี้ครับเรามาดูงวดใหม่กันครับคุณผู้ชม งวดใหม่เลขในตารางก็จะมีตามนี้ครับด้านบนมี8ครับตรงกลาง5 9 4ข้างล่าง2 6อาจารย์ติดดาวมาที่5กับ9นะครับทุกท่าน5กับ9เลขชุดของอาจารย์นะครับก็จะอยู่ด้านล่างชุด3ตัวมี8 9 6 5 9 2 2 5 8แล้วก็6 5 4 2ตัวก็9 6 9 2 5 8กับ5 4ตัวเน้นของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับชุด3ตัว5 9 2ตัดเลข2ตัวก็92กับ29ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ มาต่อกันที่แนวทางของแปะประมาณนี้เป็นข้อมูล10หน่วยบนครับเลขชุดที่อาจารย์มีมาให้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชม ชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนำไปเก็งนำไปตัดนำไปดึงกันดูครับ อาจารย์บอกว่ากลับตัวด้วย ตามนี้ครับแนวทางของแปะประมาณนี้ มาต่อกันที่แนวทางของพี่หมื่นครับ16ตุลาคม2564คู่เด่นของอาจารย์ให้มาที่69ครับคู่ฟัน97คู่เน้น15ตามนี้ครับ69 97แล้วก็15ส่วนงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์จะหลุดไปนะครับใบนี้ครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลยครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอสสายน้ำครับทุกท่าน ใบฝั่งทางขวามือจะเห็นว่าเป็นงวดวันที่ 16/10/64 นะครับ ซึ่งแต่ก่อนแนวทางของอาจารย์จะไม่มีแถบวันที่แบบนี้นะครับทุกท่านผมเห็นครั้งแรกก็เดาได้ว่าอาจจะเป็นของปลอมนะครับ อาจารย์ให้เด่นมาที่4กับ8นะครับเด่นล่างใบนี้ แนวทางของอาจารย์งดให้มาหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้เจอก็นำมาแบ่งปันคุณผู้ชม แต่อีกหนึ่งข้อความครับคือใบฝั่งทางซ้ายคุณผู้ชมต้องอ่านแล้วล่ะครับ อาจารย์ก็พิมพ์มาอย่างเป็นห่วงเป็นใยนะครับบอกว่าขอแสดงความห่วงใยสมาชิกกลุ่มทุกท่าน ของปลอมครับทุกท่านของปลอมใบนี้นำไปพิจารณากันเอาเองนะ ตามนี้ครับคุณผู้ชมบางทีของปลอมก็อาจจะเข้าก็ได้นะครับ เจ้าของข้อมูลยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ของอาจารย์เนาะทำปลอมขึ้นมา ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของแอสสายน้ำ ถัดมาครับเด่นล่างเจ้าสัวกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากหลุดไปงวดวันที่ 16/9 งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี8นะครับที่เข้าหวยออก83สถิติของอาจารย์เข้ามาเพียบเลยครับหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะครับคุณผู้ชมก็มีหลุดอยู่บ้างเหมือนกันเนาะ ตามนี้ครับเรามาดูงวดใหม่กัน 16/10/64 เด่นล่างเจ้าสัวอาจารย์ให้แนวทางมาที่2467ครับ2467ชอบตัวไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอสซิดาครับเป็นแนวทาง10หน่วยล่าง TFD ครับอาจารย์ให้แนวทางมาที่3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8ด้านล่างครับข้อความของอาจารย์บอกว่ามาครบ9งวดนะครับ ตามนี้ครับชอบแนวทางของอาจารย์ศรีดาก็ลองนำไปเก็งกันดูครับคุณผู้ชม2ตัวจะมาวินจะเป็นตัวไหนบ้าง ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์รัฐเกตแก้วศิริครับเด่นล่าง V2 แล้วก็ V3 V2 คือใบฝั่งทางซ้ายครับอาจารย์ให้เด่นมาที่ 13 V3 คือใบฝั่งทางขวามืออาจารย์ให้เด่นมาที่ 01 ตามนี้ครับตรงกันคือ 1 นะครับคุณผู้ชม ตามนี้เนาะแนวทางของอาจารย์รัฐครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์บ้างครับหลัก10ล่าง ใครรอแนวทางที่อาจารย์จับมาให้ก็อยู่ด้านบนครับมี 29 49 แล้วก็ 89 อาจารย์บอกว่าเน้น 89 หนักๆตามนี้ครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลา64 ตามนี้เนาะ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเลขหนังสือพิมพ์ครับอัปเดตขึ้นมาใหม่ก็คือมหาทักษา ตารางด้านบนของมหาทักษามี 32 ครับ แถวตรงกลางมี 974 ด้านล่างไม่มีครับ ลองนำไปจับนำไปดึงตัวเด่นกันดูนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเก็งเลขเด็ดเลขดังครับ 5 อาจารย์ด้วยกันครับเจ๊ฟองเบียร์แม่น้ำหนึ่งเจ๊นุก เน็ตกาแฟแล้วก็ด้านล่างครับเจ๊บอล ตามนี้ครับชอบอาจารย์ท่านไหน FC ของอาจารย์ท่านไหนก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับคุณผู้ชม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเงินเทวดาครับใครก็อยากได้ปี 7 ใครรอแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ก็มารับไปนะครับมาแล้วสถิติไม่ธรรมดาครับทุกท่านก็มีหลุดบ้างนะครับแล้วก็กลับมาเดินต่อเนาะ ใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ 16 กันยาครับหวยออก 93590 เลขวิ่งเข้าครับชุด 3 ตัวเข้า 2 ตัวเข้าครับคุณผู้ชม งวดล่าสุดครับ 1 ตุลาหวยออก 17183 ของอาจารย์มี 38 ที่เข้าครับทุกท่าน เป็นชุดเด่นของอาจารย์ด้วยเนาะ เรามาดูงวดใหม่กันครับ งวดใหม่คือใบนี้ครับวันที่ 16 ตุลาคม 2564 เงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 7 ขยายให้ดูชัดๆตรงนี้ครับอาจารย์บอกว่าวิ่งบน 6 ครับตัวเด่นของอาจารย์ก็ 5 6 4 2 ตัวก็ 6 4 6 5 5 4 ครับ ถัดลงมาจะเป็นชุด 3 ตัวครับตรงนี้อาจารย์ให้มาอยู่ 4 ชุดครับ 5 6 3 5 6 7 5 6 9 แล้วก็ 9 6 1 ข้อมูลบนของอาจารย์ผ่านไปครับ ด้านล่างอาจารย์บอกว่าวิ่งล่าง 0 ครับเด่นก็ 5080 แล้วก็ 40 การบนล่างก็ 41616 985 แล้วก็ 94 ตามนี้ครับแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 7 ใครรอมารับไปนะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของชัยชุมแพครับ 16 ตุลา 64 อาจารย์บอกว่าวิ่งบน 5 มาแน่นอน เลขชุด 3 ตัวของอาจารย์ก็635 655 35 กับ 55 ครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับ สวัสดีครับ